สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาอีกแล้ว ออกครับวันนี้แดดออก มาดูผึ้งครับเพื่อน บินเต็มเลย ต้นกระถินครับดอกกระถิน นะครับ ดอกกระถิน ครับ กระถินริมรั้วสูงขึ้นเลยบ่าหุ่มกระดังงาเลยซุ้มประตู ดูนะครับมันจะบินไปทางไหนกัน เดี๋ยวมาลุ้นกันว่ามันจะบินไปทางไหน เยอะครับ มาเต็มเลยครับโอ้โหตีกันเละตุ้มเป๊ะเลย นี่ตัวนี้จะเต็มแล้ว นี่ครับ ครับ ดูตัวดอกกระถินนะครับวันนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะบินไปทางไหน อ่าระหว่างเข่าลูกนี้ ลูกนี้นะครับ กับเข่าลูกนู้น เดี๋ยวดูกันครับ อ่าพบกับพานโทนเช่นเดิมนะครับ ขาประจำ อึดอัดหงุดหงิดมาสองวันแล้ว ต้องออกหมาสักหน่อยหนึ่ง แก้กุ้มครับเพื่อนๆ แก้เครียดได้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะไปทางไหน ผึ้งบินมาทางนี้ครับ เดี๋ยวเรามาดู ว่า ผลลัพธ์จะเจอหรือไม่ ดูจากต้นกระถินเมื่อกี้นี้นะครับเพื่อนๆก็อยากแนะนำเพื่อนๆน้องๆที่ว่าจะหาผึ้งตามเขานะครับเพื่อนๆน้องๆต้อง ฝึกการเดินก่อน ถ้าไม่มีแรงเดินก็คงไม่ได้ผึ้งนะครับ ฝึกการเดินการมองการสังเกต แล้วก็ ดูตามช่องอากาศนะครับแบบนี้นะครับ เขาจะบินเข้าบินออกอยู่ นี่ก็มีนะครับ บินเข้าบินออกตามช่องอากาศเนี่ย แต่ว่าเพื่อนๆในกล้องคงมองไม่เห็นนะ ครับลองฝึกฝึกดู ฝึกดูว่ามันบินไปทางไหนแค่นั้นแหละพอแล้ว ครับเราก็ไปตัดตอนเอาอีกทีนึง ผึ้งตามเข้านะครับเพื่อนๆ ผมก็เดินมาประมาณสัก จะห้าร้อยเมตรอยู่แล้วจากจุดดูตัวนะ โอ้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  นี่ไงครับเพื่อนๆอ้าว เอาซะแล้วเล่นผ่านโทนซะแล้วนี่ไงครับอือ หลังไม่ใหญ่ครับแต่ว่ากำลังสวย เอาครับ ขึ้นทำกันเลย ครับหลังนี้ก็ไม่ใหญ่ ประมาณสักสองไม้บรรทัด สองไม้บรรทัดครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดู ว่าหลังจะเป็นยังไงสวยหรือไม่สวย เดี๋ยวติดตามชมกันนะครับ ไม่ต้องเชือกโรยนะครับที่มันชัน สงสัยต้องจุดครบแล้วครับเพื่อนๆ ขออนุญาตจุดครบก่อนนะ แค่สี่ลูกก็พอครับเพื่อน นี่ครับผึ้งผึ้งของเรา นะครับ เหนื่อยครับ เดี๋ยวไปชมกันใกล้ๆนะครับเพื่อน เพื่อนได้ท่านี้แหละ <laughs> ยังน้อยๆ เออ เออ นะครับ ถึงหลังผึ้งแล้วนะครับเพื่อนๆสวยไหม น้ำหวานค่อนข้างปิดตาครับเพื่อนๆสวยงาม อืม ครับ ยังไง ได้ไม่ถึงขวดหรอก เพื่อนๆมันได้ไม่ถึงขวดหรอก แต่เราก็ต้องเอา เพื่อตัวเราเองครับ กิ่งไม่ถนัดนะครับอันนี้เดี๋ยวลงไปเก็บเอาข้างล่าง ทิ้งลงไปก่อน ก็หลังนี้ก็จะขอตัดหลังก่อนนะครับเพื่อนๆ โอ้ย ไม่ถนัดครับ ขอเหยียบหน่อยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวว่ากันนะ นะครับเกสรสวยๆเลย นะครับเพื่อนๆมองไม่เห็น มันไม่ถนัดจริงๆ นะครับ ตัวอ่อนขาวๆเลย ใส่ถุงใยเลย น้ำหวานครับเพื่อนๆ นะครับน้ำหวาน เกือบขวดเหมือนกันครับเพื่อนๆ ปลาไม่ถึงไม่ถึงนี่เกือบขวดเหมือนกัน อ่า นี่นะครับ เห็นชัดไหมเอ่ย ปิดตา กำลังสวยครับ นะครับ เพื่อนๆแค่นี้ต้องขอตัวก่อนนะครับ ขอตัวลงก่อน ต้องสะพายลงครับเพื่อนๆ <laughs> เอออัตคัดจัดนะ เจอกันข้างล่างนะครับ นี่ครับมาอัปเดตน้ำหวาน สวยๆเลยปิดตาก้อนนี้เกือบโลเหมือนกันครับก้อนนี้ อ่าหลังไม่ใหญ่นะครับแต่ได้เท่านี้ก็เอาแล้วครับเพื่อนๆ นี่ครับตัวอ่อนขาวๆเลยครับเพื่อนๆอ่อนกำลังเต็มครับหลังนี้ สวย หนึ่งชิ้น และนี่อีกหนึ่งชิ้นครับ อันนี้ลงมายู่หน่อย เพราะว่ามันอยู่ก้นถัง <laughs> ลงไปแผ่นแรกครับเพื่อน อ่าไม่เป็นไร เพื่อนลืมอัปเดตเกสร เกสรนะครับ ที่บ้านผมมีอยู่ประมาณ สี่ถึงห้าโลได้ น่าจะได้นะ ถ้ากะไม่ผิดอะเพราะมันเต็มตู้เย็นนี่แล้ว เดี๋ยวเมียดาครับเพื่อน ใครต้องการก็ทักมาครับ โลละสองร้อยพร้อมส่ง รวมส่งเลย <laughs> เอาครับ เอาง่ายๆครับ เอาแค่พอกินไปวันๆ ไม่ได้คิดมากครับ อืม